วิธีขอ statement ธนาคารกสิกรไทยด้วยโทรศัพท์มือถือไม่ต้องไปธนาคารทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่าช่วยสอนวิธีการขอ statement ของธนาคารกสิกรไทยผ่านทางโทรศัพท์มือถือให้หน่อยนะครับไม่อยากไปที่ธนาคารนะครับก่อนอื่นสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือแอปธนาคารหรือว่าแอป K Plus ตัวหนึ่งที่ต้องมีก็คืออีเมลนะครับให้เตรียมอีเมลไว้ด้วย นะครับ เราเข้ามาที่ statement ตรงนี้นะครับมุมด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะ กดคำว่า statement เข้าไปครับ มันก็จะมีรายการล่าสุดกับขอ statement นะครับให้เรามาเลือกที่ขอ statement ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลื่อนดูนะครับอันนี้เป็นปีที่แล้วสองห้าหกสองอันนี้สองห้าหกสามนะครับเราจะขอย้อนหลังได้ทั้งหมดสิบสองเดือนนะครับหนึ่งเดือนพฤษภา เมษามีนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขอสามเดือนย้อนหลังนะครับก็เป็นเดือนพฤษภาเมษาแล้วก็มีนานะครับ เราก็ใส่อีเมลเข้าไปตรงนี้นะครับทุกคนก็ใส่อีเมลของทุกคนลงไปนะครับเดี๋ยวผมใส่อีเมลผมนะครับหลังจากนั้นเราก็เลือกเดือนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำการกดส่งคำขอไปครับ การขอ statement สำเร็จนะครับเราก็กดตกลงไป แค่นี้เอง แล้วเราก็ไปที่อีเมลของเรานะฮะผมก็เข้าไปที่อีเมลของผมเราก็เปิดเข้าไปดู ลูกเรียนลูกค้าผู้ขอรับ e-statement นะครับนี่ เขาบอกว่าให้ท่านเปิดไฟล์ดูรายละเอียดได้โดยคลิกไฟล์ที่แนบแล้วก็ใส่รหัสแปดหลัก นะครับส่วนมากเขาจะให้ใส่รหัสก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ มันจะถามให้เราใส่รหัสผ่านเราก็ต้องใส่รหัสผ่านตามที่อีเมลบอกนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเอกสาร statement ต่างๆ นะครับของแต่ละเดือนที่เราขอไปนะครับนี่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เซฟลงเครื่องหรือว่าเอาไปปริ้นที่ร้านคอมร้านปริ้นนะครับถ้าใครมีปรินเตอร์ก็สามารถปริ้นได้เลยนะครับแบบนี้เองง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ต้องการจะขอ statement แล้วก็ไม่ต้องไปธนาคารเนาะชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creator ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะฮะอยากจะให้ทำคลิปอะไรตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ